ต้อนรับเข้าสู่อนุบาลรวมพลนะคะ วันนี้น้ำฝนอยู่ใน Among Us ในโหมด Crazy Color ค่ะ แต่ทุกคนคือแต่งตัวเหมือนกันหมดเลยนะ คือ Color มันจะแบบแปลกๆอะไรอย่างนี้ ทำให้เราจับฆาตกรได้ยากเวลาเราดูสี ใช่ปะ อ้าว ใช่ใช่เพราะว่านี่มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ ศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ เฮ้ย ไม่มีใครมาแก้เลยเหรอคะ สีเขียวกอด แล้วมันจะจำอะไรกันได้ไหมเนี่ย ชื่อก็ไม่บอก Red Green I was green อ่า คืออาจจะสีของแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันด้วยก็ได้นะ เพราะว่าแบบ I was green นะที่คนนี้เขาเป็นน้ำตาล Red Red ไปแล้วอะ มันก็คือจับฆาตกรยากมากนะ ไม่สามารถระบุอะไรได้เลยแม้แต่น้อยเดียวนะคะ เดี๋ยวนะทำไมเราเป็นสีแดงอ่ะ เฮ้ยเขาไม่ได้ เอ เอฟ เค เอ้ยปวดหัว ลืมไปนะคะนี่ อ้าว นี่สีแดงสองตัวอีก <laughs> จะแหกแล้วนะทุกคน ฮะ แล้วโหวตนี้ทำไม ทำไมเราไปโหวตสีเขียว เฮ้ย นี่มันแฮกแล้วนี่ แฮกเกอร์ชัดๆ เอา เราสีดำเหรอ แล้วทำไมเมื่อกี้เราสีแดง มันคืออะไรที่งงมาก โอ้ย ตายเหอะ เรื่องสองตาบอลแล้วทุกคน Crazy Color เนี่ยเรางงจริง อ่าแหละ Crazy Color ละ อืม อืม เอาดีพี่สบายใจเลย อ่า เดี๋ยวเรารอนะทุกคน ไปแอดมิน ไปห้องไฟ ไป reactor ดีกว่า เดี๋ยวเราไล่จากซ้ายไปขวา จบ เสร็จ ไปห้องไฟ ห้องไฟมีสอง quest นะคะ เราก็จะไล่ไปแอดมิน สีดำ เดี๋ยวนะ อ๋อ อ๋อ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะ มันจะแปลกๆอ่ะ โดนฆ่าเลยนะคะทุกคน เอาล่ะ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยว อีกสักตาละกันเนาะ มันตัดใจไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนโหมดไม่ทัน Crazy Color ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะจบแล้วนะคะ จบแบบจริงๆแล้วนะคะคือตัดใจไม่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่มี quest ตรง weapon เลย ตาย เรียบร้อย เดี๋ยวคลิปอันนี้ลงวันนี้เลยดีไหม วันที่ถ่ายเนี่ย สิบแปดกุมภานะคะทุกคน ห้องคอมมู เฮ้ย มีทัส มีทิ้งขยะ แต่เราคิดว่ามันไม่จำเป็น เพราะว่ายังไงมันก็งงสีอยู่ดีนะคะ ตามนั้นกันนะผู้ชม <laughs> สวัสดีค่ะ